ขอบคุณครับท่านประธาน เรียนท่านประธานที่เคารพ ผมเซียจำปาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล สัดส่วนเครือข่ายผู้ใช้แรงงาน ท่านประธานครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณท่านประธานผ่านไปยังสมาชิกทุกๆท่าน ที่ร่วมกันอภิปรายแสดงความคิดเห็นในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายคุ้มครองแรงงานทั้งสามฉบับ มีทั้งท่านที่อภิปรายเห็นด้วย และหลายท่าน ที่ตั้งข้อสังเกตและมีข้อกังวลใจต่อพรบคุ้มครองแรงงาน มีทั้งท่านที่อภิปรายลงในเนื้อหาของรายละเอียดของกฎหมาย และก็อภิปรายเห็นด้วยกับหลักการของกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ในขณะเดียวกัน ก็มีสมาชิกหลายท่าน ที่มีข้อกังวลต่อเนื้อหาของกฎหมายพรบคุ้มครองแรงงาน ที่นำเสนอโดยผมและคณะ ซึ่งผมเองก็ยินดีที่ได้รับฟังความคิดเห็น มุมมองที่แตกต่างของท่านสมาชิก ต่อปัญหา พี่น้องแรงงานของผม ผมขอเรียนท่านประธานผ่านไปยังสมาชิก ทุกท่านว่า ผมและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล ไม่ได้เสนอกฎหมายตามกระแส หรือเป็นกฎหมายอาบยาพิษ แก้กฎหมายเพื่อเอาใจคนบางกลุ่มชั่วครั้งชั่วคราว เหมือนที่ท่านกรวีปริศนาอนันทกุลจากพรรคภูมิใจไทย กล่าวอ้างแต่อย่างใด ต้องขออภัยที่เอ่ยนาม เนื้อหาของกฎหมายฉบับนี้มาจากข้อเสนอของพี่น้องแรงงานผ่านเวทีต่างๆ ซึ่งเป็นปัญหาของพี่น้องแรงงาน ซึ่งพวกเราทราบว่ามีปัญหาอะไรบ้าง หรือหากจะพอมีเวลาท่านลองประสานไปถึงรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานซึ่ง เป็นคนพรรคเดียวของท่านกับท่าน แล้วขอดูข้อเรียกร้องของขบวนการแรงงานที่ยื่นต่อรัฐบาลในแต่ละปี ไม่ว่าจะเป็นวันกรรมกรสากลหรือวันแรงงานแห่งชาติ วันสตรีสากล วัน Decent Work หรือวันงานที่มีคุณค่าแต่ละปีว่าข้อเรียกร้องตรงกับประเด็นที่เราได้เสนอกฎหมายหรือไม่ ถ้าท่านขอดูแล้วจะพบว่าประเด็นที่เราได้นำเสนอกฎหมายในวันนี้เป็นประเด็นเดียวกันกับที่ ข้อเรียกร้องของผู้ใช้แรงงานทั้งหมดทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่นเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำ มีขึ้นทุกปีครับท่านประธาน เพราะอะไรครับ เพราะว่าค่าจ้างขั้นต่ำในประเทศไทยมันไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพท่านครับท่านประธาน ท่านประธานครับ เราพรรคก้าวไกลได้เล็งเห็นว่า แรงงานเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ เหมือนที่ผมได้กล่าวก่อนหน้านี้ แรงงานเป็นกำลังหลักในการพัฒนาประเทศ แรงงานเป็นผู้สร้างโลก ประติมากรรมบนโลกใบนี้ล้วนเกิดจากพลังแรงงานทั้งสิ้น ตึกรามบ้านช่องใหญ่โต ถนนหนทางสวยงาม สวยหรูสะอาดตา รวมถึงสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ล้วนเกิดจากพลังแรงงานทั้งหมดทั้งสิ้น แต่แรงงานกลับถูกลืมไม่ได้รับการดูแลจากรัฐบาลที่ผ่านๆมา ปัญหาจึงสะสมมาอย่างยาวนานเช่นปัจจุบันครับท่านประธาน เราจึงได้นำข้อเสนอเหล่านั้นมากำหนดเป็นนโยบายหาเสียง และเมื่อเราได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องแรงงานจำนวนมาก เราจึงได้ดำเนินการเสนอแก้ไขกฎหมายตามเจตนารมณ์ของพี่น้องแรงงาน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องแรงงานให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม เมื่อแรงงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมจะทำให้งานที่ผลิตออกมามีคุณภาพดีขึ้น ผลประโยชน์ก็จะตกอยู่กับนายจ้างและประเทศซึ่งเป็นผลประโยชน์โดยรวม ท่านประธานครับ บางทีผมก็ยากที่จะเข้าใจว่าที่หลายท่านอภิปรายว่าเข้าใจปัญหาพี่น้องผู้ใช้แรงงานนั้น แต่อภิปรายไม่เห็นด้วยที่จะมีการแก้ไขกฎหมายคุ้มครองแรงงานเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตพี่น้องแรงงาน คิดไปคิดมาก็พอจะเข้าใจได้ว่าบางพรรคการเมืองนโยบายด้านแรงงานสักข้อยังไม่มี แต่บอกว่าเข้าใจปัญหาด้านแรงงาน บอกว่าเห็นใจพี่น้องแรงงาน อันนี้พอจะเชื่อได้หรือไม่ครับท่านประธาน ท่านประธานครับ ผมขอฝากคำถามท่านประธานไปถึงท่านจิรัตจิรัชยาสัพพโสพรรคเพื่อไทย ต้องขออภัยที่เอ่ยนามท่าน ที่เป็นห่วงเรื่องการปรับค่าจ้างขั้นต่ำทุกปี จะทำให้นักลงทุนต่างประเทศไม่มาลงทุนในประเทศไทย ผมอยากเรียนถามท่านว่า เรื่องค่าจ้างขั้นต่ำที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงไว้หกร้อยบาทต่อวันเนี่ยคืออะไรครับ ท่านห่วงนักลงทุนบอกว่าจะไม่มาลงทุนที่ประเทศไทย ท่านลืมแล้วเหรอครับว่าท่านหาเสียงไว้ที่หกร้อยบาทต่อวัน ท่านประธานครับ วันนี้หากประเทศไทยไม่มีสภาพการจ้างที่มั่นคง ค่าจ้างเท่ากันทั่วประเทศที่เพียงพอต่อการดำรงชีพ มีสวัสดิการที่มั่นคง ไม่มีใครอยากจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้อง ย้ายถิ่นฐานมาทำงานในเมืองหลวงหรอกครับท่านประธาน ไม่มีแรงงานคนไหนอยากจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปทำงานที่ต่างประเทศ ไปทำงานที่อิสราเอล ไปทำงานที่เกาหลีไปทำงานที่ไต้หวัน หรือไปทำงานที่ประเทศอื่นๆแน่นอนครับ ผมและพี่น้องสมาชิกพรรคก้าวไกลเชื่อมั่นอย่างนั้น ท่านประธานครับ ผมอยากจะเรียนท่านประธานผ่านไปยังสมาชิกทุกท่าน และอยากให้ท่านเห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหาของพี่น้องแรงงาน ว่า ไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานที่เปลี่ยนจากรายวันเป็นรายเดือน การจ้างงานที่มีความเท่าเทียมกันในทุกด้าน ให้นายจ้างปฏิบัติต่อลูกจ้างอย่างเท่าเทียมกัน สัปดาห์หนึ่งต้องทำงานไม่เกิน สี่สิบ ชั่วโมง ให้นายจ้างจัดให้ลูกจ้างมีวันหยุดประจำสัปดาห์ไม่น้อยกว่าสองวัน จัดวันหยุดพักผ่อนประจำปีปีหนึ่งไม่น้อยกว่าสิบห้าวัน ให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาไปดูแลบุคคลในครอบครัวหรือบุคคลอื่นใดที่มีความใกล้ชิดปีละไม่น้อยปีละไม่เกินสิบห้าวัน ให้มีสถานที่ที่เหมาะสมอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นเพื่อให้ลูกจ้างสามารถให้นมบุตรหรือบีบเก็บน้ำนมในที่ทำงาน การปรับค่าจ้างขั้นต่ำเพิ่มขึ้นทุกปีในอัตรา ไม่ต่ำกว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจ โดยการประกาศของคณะกรรมการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรืออัตราเงินเฟ้อของกระทรวงพาณิชย์ ขยายขอบเขตบริบทคำนิยามให้มีความครอบคลุมมากขึ้น เพราะยังมีแรงงานอีกจำนวนมากที่ไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ ความคุ้มครองของกฎหมายแรงงานในปัจจุบัน เช่นลูกจ้างที่ทำงานบนแพลตฟอร์ม ไรเดอร์ แม่บ้าน หมอนวด คนทำงานฟรีแลนซ์ อย่างนักวาด นักออกแบบ นักเขียน ศิลปินประเภทต่างๆเป็นต้น ผมอยากจะบอกท่านว่าทุกประเด็นนี้ล้วนเป็นประโยชน์กับพี่น้องแรงงานทั้งสิ้น ผมจึงขอวิงวอนท่านประธานผ่านไปยังสมาชิกทุกท่าน ช่วยลงมติรับหลักการพรบคุ้มครองแรงงานทั้งสามฉบับนี้ ในวาระแรกในวาระแรกเพื่อจะได้พิจารณาในรายละเอียดในชั้นต่อไป เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องแรงงานให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กฎหมายเปลี่ยนชีวิตคนทำงานฉบับนี้ จะทำให้แรงงานมีเวลา ทำงาน พักผ่อน ใช้ชีวิตพรบคุ้มครองแรงงานฉบับนี้ จะพิทักษ์ไว้สำหรับสิทธิคนทำงานทุกๆอาชีพ แรงงานต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์จริงๆสักที ขอบคุณครับท่านประธาน